ยืนนิ่งเลยค่ะไม่ขยับลูกคนอื่นปรับแถวค่ะเร็วทั้งสองซ้ายลูก เห็นไหมคะขยะเต็มเลยขนาดให้เก็บ หนูก็ทิ้งกัน วินัยเราไม่เกิดเลยนะคะถ้าไม่ฝึกอ่ะมันก็จะไม่ติดเป็นนิสัยนะคะยิ่งทำมักง่ายติดตัวไปเท่าไหร่นิสัยก็จะมักง่ายตามตัวขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสกัดนิสัยที่ไม่ดีออกจากตัวของเราให้เยอะที่สุดค่ะ เพราะถ้าเราปล่อยจนเป็นเรื่องเคยชินเป็นเรื่องปกติตามใจตัวเองมันก็จะติดตัวเราไปลูกเร็วค่ะ ทั้งหมดตรง จัดแถว คำว่าจัดแถวตั้งศอกซ้ายแตะไหล่ค่ะแตะไหล่ค่ะ นี่ซ้อนกันอยู่ค่ะหนูคะหนูซ้อนกันค่ะหนูซ้อนกันอ่าหนูต้องปรับสิลูกเออใช่ค่ะการปรับตัวคือการเรียนรู้และพัฒนาตนเองค่ะ ไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นนะเอาตัวเองศูนย์กลางจักรวาลแล้วไม่ปรับตัวนะคะหนูก็จะติดตัวไปแบบนี้ตลอดไป เวลาหนูอยู่ในสังคมหนูอยู่ลำบากนะคะ พ่อแม่เราไม่ได้อยู่กับเราจนเราแก่เฒ่านะพ่อแม่เราก็จะมีอายุขัยทุกๆคนก็จะมีอายุขัยเพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่ฝึกตัวเองหนูจะไม่มีทักษะเป็นพื้นฐานในชีวิตนะลูกนะ